สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Wuhan Open 2024 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2567 ณ China Optics Valley Convention เมือง Wuhan ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2023 จัดทำเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม อาลีคาร์เตอร์ อาลันฮิล เงินรางวัลแชมป์ 140,000 ปอนด์ รองแชมป์ 63,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 10 ตุลาคม 2567 รอบ 8 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม หลงเจ๋อห่วงเอาชนะแจ็คลิซอสกี้ 5-1 เฟรม เซียวกัวตงเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 5-1 เฟรม เซียวกัวตงแทงเบรก 3 เซน 139 113 125 รวมเป็น century break ครั้งที่ 267 ขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดร่วมกัน 5 คนของรายการณขณะนี้ ส่วนชอนเมอร์ฟี่แทงเบรก 112 แต้ม century break ครั้งที่ 679 โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้เซียวกัวตงกับหลงเจ๋อห่วงจะไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ จัดทำเอาชนะคริสเวกิน 5-4 เฟรม สภาพเกมช่วงแรกคริสเวกินขึ้นนำไปก่อน 3-1 เฟรม แบบที่แฟนๆที่ติดตามชมต้องตามรุ้น หลังพักเบรก 15 นาที จัดทำปรับกระบวนยุทธใหม่ไล่ตาม 2 เกมรวดตามมาเสมอ 3-3 เฟรมคริสเวกินยังคงเหนียวหนึบแทงขึ้นแท่นไปก่อน 3-4 เฟรม แต่แล้วจัดทำขึ้นฮึดสู้แทงเก็บแต้มเก็บเกมไป 2 เกมรวดแซงเข้าป้ายเอาชนะไป 5-4 เฟรม แบบคนดูหายใจไม่ทั่วท้อง สือเจียหุยเอาชนะจางอันตา 5-3 เฟรม โดยผู้ชนะ 2 คู่นี้ จัดทำกับสือเจียหุยจะไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,290,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 8 คนรับเงินรางวัล 16,000 ปอนด์หรือประมาณ 688,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 139 แต้ม เหอก้วยเฉียงในนัดที่แพ้จัดทำ 5-2 เฟรมรอบ 64 คน อูอี้เจ๋อในนัดที่เอาชนะเจมี่คลาร์ก 5-4 เฟรม รอบ 32 คน มาโกฟูในนัดที่แพ้อาลีคาเตอร์ 5-3 เฟรม รอบ 32 คน คริสเวกินในนัดที่ชนะติงจิ้นฮุย 5-3 เฟรม รอบ 16 คน เซียวกัวตงในนัดที่เอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 5-1 เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Wuhan Open 2024 รอบรองชนะเลิศณ China Optics Valley Convention เมือง Wuhan ประเทศจีน คู่ไฮไลท์วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลาบ่ายโมงตรงเซียวกัวตงพบหลงเจ๋อห่วง ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเซียวกัวตงลงแข่ง 18 นัด ชนะ 14 แพ้ 4 ครั้ง หลงเจ๋อห่วงลงแข่ง 23 นัด ชนะ 14 แพ้ 6 เสมอ 3 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแข่งที่ผ่านมาถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่เคยเจอกันแต่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาเซียวกัวตงมีดีกว่าครึ่งช่วงตัว ที่เด็ดที่ขาดยังพอมีให้เห็นอยู่เป็นเนืองๆส่วนหลงเจ๋อห่วงเด็กจีนรุ่นใหม่อาศัยความสดถ้าใจเย็นพอรอให้เป็นโอกาสเก็บเฟรมยังพอมี เวลา 6:30 น.จัดทำพบซือเจียหุย ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 6 ครั้ง จัดทำชนะรวด 6 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ 2024 รอบก่อนรองชนะเลิศ จัดทำชนะ 6-2 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทำลงแข่ง 31 นัด ชนะ 28 แพ้ 3 ครั้ง ซือเจียหุยลงแข่ง 28 นัด ชนะ 20 แพ้ 6 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแข่งที่ผ่านมา จัดทำซ้ายปืนกลหนัก มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ซือเจียหุยต้องใจเย็นนิ่งให้เป็น เย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วดักจังหวะ 2 เก็บแต้ม เก็บเฟรมให้ได้ โอกาสชนะยังพอมี แต่ถ้าผีผลามมีสิทธิ์โดนแทงไส้แตก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ไปรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ